หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยที่เคยเป็นพิธีกรข่าวชื่อดังกลับมาลงทะเบียนชื่อตัวเองในวงการหนังอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่เพราะบทบาทหลักในเรื่องใหม่ แต่เป็นการเล่นเป็นครูกะปิในเรื่องโคกะโหลกซึ่งเป็นหนังที่มีการขุดรูปของหนุ่ม กรรชัยจากหอแต๋วแตกมาใช้ตลอดไป เมื่อถูกถามว่าจะเป็นผลงานที่น่าจดจำหรือเป็นตราบาปในชีวิตหนุ่ม กรรชัยตอบว่า อันนี้มันนิดหน่อยไม่ได้มากมายอะไรแต่เมื่อถามว่ารูปในหอแต๋วแตกที่ถูกขุดออกมาใช้ตลอดไปรู้สึกยังไงเคยเห็นไหมหนุ่ม กรรชัยตอบว่าเคยเครียดนะยิ้มพี่ว่ายันมาอยู่แต่งงานก็ยังมีอยู่ และเมื่อถามว่าพี่ป๋อง กพลไปกำกับหรือไปนอนหนุ่ม กรรชัยตอบว่า มันไม่ได้เป็นผู้กำกับพี่ป๋องไม่ได้เป็นผู้กำกับก็มีพชร์ อานนท์กำกับเดี๋ยวป๋อง กพลเอาชื่อมาขายบอกว่านี่หนังดีนะกูกำกับเองถ้าหนังมันขายได้นะหนังมีคนชมก็จะบอกว่ากูกำกับเอง ไอ้นิกกี้ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ถ้าหนังมันไม่ได้ดีนะก็จะบอกว่ากูไม่ได้ทำเลยพชร์มันทำเดี๋ยวรอดูดิสันดานป๋อง กพลเป็นแบบนี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าพี่มีมาสเตอร์พีซของพี่เอง แต่ยังไม่บอกเดี๋ยวไว้รอดูแล้วกันยิ้ม เพื่อรู้รายละเอียดเพิ่มเติมคลิกเพื่ออ่านข่าวบันเทิงวันนี้ที่ https://www.thairath.co.th/entertain